สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะจ๊ะเด้อกลับมาเจอกับ Nang Tua Dee อีกแล้วจ้า วันนี้พามาอัปเดตบ้านสวนนะคะ สวนหลังบ้าน อันนี้เป็นต้นมะเขือเทศนะคะ ดกมากค่ะ ได้เอาไม้ค้ำไว้นะคะเพราะสันล่ม ดูนี่ นี่ ดกมะเขือเทศ อันนี้หวานฉ่ำมาก ถ้ามันสุก มาส่วนทางนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบเขียวนะคะ กระเจี๊ยบเขียวกำลังออกดอกค่ะพี่น้องเอ้ย ดอกสวยมาก กระเจี๊ยบเขียวนี่ใหญ่เร็วนะคะ ปลูกไว้นี่ นี่ เป็นหมากจังสิบันเดียวค่ะ ฝักใหญ่ฝักยาวขึ้นเลย อันนี้เก็บไปกินกับตำบักหุ่งได้แล้วนี่กำลัง กรอบๆนี่มะเขือเทศอันนี้นำเสนอมากเลยค่ะ แซ่บมากด้วยแซ่บ หวานเหมือนเชอร์รี่เลยอ่ะ กินกับสลัดโอ้ย โหลด มันบานฉ่ำ อันนี้มันเริ่มสูงละเดี๋ยวจะได้ตัดออกนะคะ มันสิสูงท่วมหลักอันนี้ละ สวยมาก ชอบมาก แต่ว่าปีนี้ปลูกแค่ต้นเดียวเดี๋ยวปีหน้าสิปลูกทั้งเป็นสวนเลยเนี่ยเชอร์รี่เนี่ยไอ้มะเขือเทศเชอร์รี่เนี่ย กระเจี๊ยบเขียวค่ะ กระเจี๊ยบเขียวเป็นยานะคะ ปลูกไว้กินนะคะ เคลือบกระเพาะค่ะ ยาเคลือบกระเพาะด้วยจ้ะเด้อ นี่กำลังออกดอก แล้วต้นนี้นะคือดกมากมะเขือเทศอย่างแบบโอ้ได้ค้ำซี่หาไม่ค้ำอ่ะบ่สันล่ม พยายามเวลาปลูกมะเขือเทศพยายามเอ่อหาไม้ค้ำให้มัน โตขึ้นเหมือนเอ่อต้นไม้นะคะ อย่าให้มันไปเป็นเครือไปตามดิน เพราะว่าหนอนจะเจาะนะคะ แมลงจะเจาะนะคะ พยายามให้มันขึ้นอย่างแบบนี้ หาไม้ค้ำแล้วก็มัดมัดมัดไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปาปริก้าค่ะ พวก พริกหยวก มาส่วนทางนี้ก็จะเป็นแตงกวาค่ะ เก็บตำ กินหลายเทื่อแล้วค่ะ หนึ่งหน่วย อีกบอมีอีกบอ กำลังใหญ่เออ อันไหนล่ะ กำลังออกดอกออกหมากนะคะสองหน่วยผลอยู่ข้างใน นะคะ มีบอมีบอมีบออันเดสามหน่วยอ้าวอันนี้ ผักบุ้งจ้าผักบุ้ง อันนี้ตัดกินกับตำบักหุ่งตำบักแตงนั่นละตัดขึ้นแล้วมันตัดกินแล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะอันนี้ก็มะเขือเทศ อันนี้คือขึ้นซาแทบุมันเป็นพันธุ์สีดำนะจ๊ะ กำลังออกดอก มะเขือเทศสีดำอุ้ยพุ่นน่ะอยู่ข้างในพุ่นน่ะบักแตงกวาน่ะ อันนี้เคลโอ้ยเคลนี่บ่ได้เก็บกินจักเทื่อหรอกค่ะมีแต่หนอนเจาะมีแต่หนอนได้กินนะคะ มึง ใบซอยใบใส่เบิด เพราะว่าบ่ได้ใส่สารพิษอหย่างนะคะมันก็เลย มีหนอนมาขึ้นพูน บักแตงกวานะจ๊ะ กำลังออกดอกดอกดกมาก หน่วยคือบ่ดกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนี่มะเขือเทศเหมือนเดิม มะเขือเทศนี่ดกแห้ง เฮ็ดจั่งใดสิกินไหวคะ สุกมากนี่กินบ่ทันเด้นี่ ดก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 อ่านี่เริ่มสุกแล้วเริ่มเห็นหน่วยสุกแล้วนะคะ เป็นพันธุ์ยาวๆจั่งใดก็บ่รู้ ยาวๆแหลมๆมันบ่หน่วยอุปุนะคะอันนี้ก็จะเป็นพริกค่ะสวนพริก สวนพริกนะคะ ก็จะมีทั้งพริกไทยพริกฝรั่งนะคะซุ่มพริกหวานพริกหยวกอันนี้ฟางค่ะตัดหญ้าหลังบ้านแล้วก็เอาฟางมากลบ หน้าดินไว้ ให้มันชุ่มฉ่ำ ไหนคะไปโซนไหนอีกคะ เลี้ยวขวาสิคะเลี้ยวขวา เอาไปนั่นไปแทะเออนี่อันนี้ก็จะไปเดินหลังบ้านเด้อจ้ะเด้อ ก็จะมีปลูกดอกไม้แน่นิดนึง ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าดอกไม้ดอกอะไรนะคะแต่ว่ากลิ่นหอมมาก อืมกล่องคือแบบโฟกัสเออนี่เด้ กลิ่นหอมฉ่ำมาก หอมจนเหม็นอันนี้บักฮุงจ้า มะละกอแขกค่ะ สิได้กินบ่บุอีกสามปีพุ่นละจังสิได้กินนี่ เดี๋ยวออกนอกกระถางนะคะไปปลูกไว้ น้ำซุ่มต้นบักเขือเทศอันนี้ก็มะเขือเทศดำค่ะกำลังออกดอกคือกันนะจ๊ะ ใหญ่ซ่าคัก นี่มีจักดอกนี่หนึ่งสองสามสามดอกค่ะ อันนี้ก็คือเก่า มาก็บลูเบอร์รี่ไม่ใช่ไม่ใช่มากอะไรโอ้ยมีงูเขียวน้อยอันนี้งูเขียวน้อยนะคะน้องน้องชื่อลูซี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ดอกอะไรไม่รู้แต่ว่าสวยมากเวลามันออกดอกนี่กลิ่นเหม็นนะคะ แต่ว่าดอกใหญ่บาน อันนี้คือต้นมันนี่มันเป็นดอก เฉพาะใบมันสวย มีหอยมีอะไรมาเจาะมันไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นวิวหลังบ้านค่ะ นี่สวนหลังบ้าน เอาไปปลูกไทยเนาะ นี่นี่นี่ต้นอันนี้ ใบยาวๆนี่ ใบใหญ่ๆเนาะ อันนี้ก็ดอกเหมือนเดิม กินนี่เหมือนดอกสะเลเตเลยค่ะ หอมจนเหม็นนะคะ บ่ได้หดน้ำ เดี๋ยวจะหดน้ำมันอีกเยอะ อันนี้ก็จะเป็นโซนบาร์บีคิว เอาไว้ปิ้งๆย่างๆ อุ้ยนี่มีดอก เขาเรียกว่าอะไรนะ ดอกว่านสิงโตหรอ ประมาณนั้น อยู่เยอรมันก็เยอะแยะ อันนี้เวลามันนั่นแห้งมากมันจะเป็นดอกขาวๆ แล้วมันก็จะปลิวไปตามลมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดินหลังบ้านนั่นล่ะค่ะ แดดกำลังออกค่ะพี่น้องเอ้ย กล้วยนี่คงสิบ่ได้กินดอกค่ะ อีกสิบปีพุ่นน่ะจั่งสิได้กินบ่ใหญ่บ่ไปไสจักเทื่อนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมสวนแค่นี้ละค่ะ ปลูกไว้กินนะคะ ปลูกผักไว้กินนะคะ ปลอดสารพิษค่ะ ปลูกเองกินเอง อยากกินอิหยังก็ปลูก มักกินอิหยังก็ปลูกไว้เลย พอมันได้ผลผลิตมาก็เก็บกินนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย